อายุเท่าไรอะตอนนี้ ฮะ อายุเท่าไร 4 ขวบ ชื่ออะไร ชื่อ ฮะ ฮะ ไม่ได้ยินเลย <laughs> ชื่ออะไร ไม่ได้ยิน ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไรนะ โอ้ย ไม่ได้ยินเลย <laughs> ไม่ได้ยิน
ชื่อวิภาดา
วิภาดาเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยวเพิ่งไป หลวงบอกนี่ก่อน ไม่ใช่ หลวงปู่บอกนี่ก่อน นี่ มาคิดถึงตรงนี้ ลิ้นปี่ นี่ตรงนี้ ตรงกระดูกซี่โครงชิ้นล่าง เอามือคลำดู ดู ลองมือคลำดู เอาหลอดบอกด้วยหลอด ให้คิดถึงตรงนี้ คิดถึงนี่ดู มาคิดถึงตรงนี้
คิดถึงตรงนี้
ไหนคลำดู เอาขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก น่ะ คิดถึงตรงนั้นแหละ คิด ตรงนั้นแหละ ถูก ถูก ตรงนั้นแหละ เป๊ะเลย ถูก นั่นแหละ อันแหละ คิดตรงนั้นแหละ จ่อไว้ จ่อไว้ คิดไว้ คิดถึงไว้ พุ่ง พุ่งเลย ป๊าด เร็วเลยเว้ย พุ่ง พุ่งเลย คิดถึงอีกดู คิดถึงอีก คิดถึงตรงนั้นแหละ เมื่อกี้เนี่ย
คิดถึงตรงนี้
คิดถึงไว้ ถึงไหนแล้วล่ะ อ๋อ ทะลุไปเลย โอ้ย อะไรมันจะ มันลดเร็วขนาดนี้ฮะ มันใช่ไหมนะ จิตทะลุหนังหัวไปแล้ว โอ้ย เพิ่งจ่อไปเฉยกันไปแล้ว ไหนมาคิดถึงใหม่ดูมา
หันหน้ามานี่
คิดถึงใหม่ดู ตรงเมื่อกี้เนี่ย คิดถึงใหม่ดู เด็ก 4 ขวบ ไหนไม่ดู ไม่ดู เอาไอ้หลวงปู่บอกดู
นั่งเฉยๆ
คิดตรงนั้นแหละ จ่อตรงนั้นแหละ จี้ตรงนั้นแหละ จี้เข้าไปเลย คิดจี้เข้าไปเลย
คิดถึงตรงนี้
เนี่ย เหมือนเรามือจิ้มน่ะ จี้ ปั๊ว โอ้ แตกเลย โล่งเลย โล่งเลย ไม่มีอะไรเลย เย็นวาบวาบเลยทีนี้
เย็น
เย็นไหม หลอดเย็นไหม รู้ไหม เย็นเนาะ แตกเลยทีนี้ เย็นวาบแป๊บเดียวเด็กน้อยดู 4 ขวบ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่งแหละ สติเริ่มนิ่งแหละ สติตั้งมั่นแหละ
นั่งเก้าอี้นั่นแหละ จะไปไหน
ไม่เป็นไรดอก บอกแล้ว สติตั้งมั่นแหละ ไม่อธิบายอะไรมากดอก เด็กน้อย เดี๋ยวมันก็อายุมาก เดี๋ยวก็ค่อยเข้าใจชัดขึ้นไปดอก นิ่งแหละ สตินิ่งแหละ อ้าว ปิด จักนาที